สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ แซมมี Vios มาแนะนำถึง สอง คันนะครับผม ทั้ง สอง คันนะครับ เป็นรถปีเดียวกัน รถเดียวกัน หน่วยงานเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่ สอง ราคาให้คุณลูกค้าเลือกได้เลือกและได้ตัดสินใจนะครับผม จะมีแบบเกรด A แล้วก็เกรด B นะครับและราคาแตกต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่โครงสร้างสวยเหมือนกันครับ แค่เลขไมล์แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับผมมา มาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ สองหนึ่งสองห้า คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สามแสนสามหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะนี่อ่ะให้ดูไฟหน้าก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปไปคันอีกคันหนึ่งนะครับอ่าไฟหน้านะ พออันนี้ลืมบอกไปมันเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า มิดนะครับ รุ่นมิดนะครับ ได้ไฟหน้าแบบนี้ ไฟหน้าใสๆเลยนะ มีเป็นไฟหน้าเป็นหลอดอ่าลูกแก้วฮาโลเจนนะ ไฟตัดหมอกก็มี อันนี้คือตัว daytime running light นะครับ เวลาเราเปิดไฟหน้าปุ๊บเนี่ย ไอ้ daytime นี้จะดับ แต่พอเราดับไฟหน้า ยังหรือยังไม่เปิดไฟหน้า จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมอันนี้คือไม่ได้เปิดไฟหน้านะ คันนี้ สองหนึ่งหกเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะ ราคา สามแสนสองหมื่น บาท แตกต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะ เผื่อคุณลูกค้าท่านไหนอาจจะมีงบอยู่ สามแสน ต้นๆ ก็มาแนะนำคันนี้ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไล่ค่อยๆไล่ไปทีละหนึ่งคันนะครับ จะบอกก่อนว่าทั้งสองคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ยังไม่ติดจองนะครับ เข้ามาน้อยนะครับสำหรับ โตโยต้า รุ่นมิดนะครับ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาจะเป็นรุ่น Entry Entry คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ พอเป็นรุ่นมิดเนี่ย หน้าตาก็จะหล่อกว่าภายในก็ดูดีกว่านะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ นี่ นี่นะ ฝาเดิม ฝาสวย หน้าสวยทั้งสองคัน อ่ะ ขออนุญาตดูฝาก่อนนะ คมไหม คมเลยนะ เห็นไหม คมกริบนะ สติกเกอร์ ไม่มีร่องรอยแกะเลยนะ หัวน็อตสวยเห็นไหม หัวน็อตสวย ซอกอะไรต่างๆ สวยงามเห็นไหม มีรอยอาร์คชัดเจน แล้วก็อันนี้เป็น หนึ่ง แอล เห็นไหมอ่า หนึ่ง แอล นะ อีกฝั่งหนึ่ง หนึ่ง อาร์ รอยอาร์คต่างๆ ครบ เห็นไหม หัวน็อตสวย เนี่ยไล่มา คานไม่เงาเลย อันนี้สีภายนอก อันนี้สีคาน ต้องเป็นแบบนี้นะครับ สวยนะครับ เนี่ย รอยเชื่อมอะไรต่างๆ สวยงามนะครับ ไล่มาเลย นี่ เห็นไหม สวยนะ เห็นไหม คานเคินสวย นี่ เห็นไหม หนึ่ง อาร์ ชัดเจนนะครับ นี่ ซอกสวย หัวน็อตอะไรต่างๆ สวยงาม แล้วก็ฝาแท้โตโยต้าต้องมีคำว่าโตโยต้านะครับ สติกเกอร์ใส ซินยาแนวต่างๆ รูคมๆ กลมๆ นะครับ สวยๆ เลยนะ อืม มาดู นี่ ยางคันนี้แซมตรวจสอบแล้วนะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขอบ สิบห้า นิ้วได้ยางใหม่ด้วยนะ สวยๆเลยคันนี้ นะ มาดูภายในที่จะแตกต่างจากรุ่น Entry เลยก็คือ รุ่น Mid จะได้เบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ได้แผงข้างสีออกสีออกทองแดงแบบเนี้ยนะครับ นี่นะครับ เบาะสวยนะคันนี้พลาสติกไม่แตกนะครับ กุญแจรีโมทครบชุด เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องเข้าสู่ละเนี่ยตรงนี้มันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ห้าสิบเก้า อันนี้มันอ๋อมันเกินเกินมาประมาณ สี่สิบ โลละ ต้องเข้าแล้วนะ นี่นะ นี่ รุ่น Mid ได้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผม นี่ ยังไม่พอ ได้แอร์ออโต้เป็นไง แอร์ออโต้ หน้าจอระบบสัมผัสมาพร้อมกล้องถอย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วย นี่คือรุ่น Mid ที่ได้นะ อ่ะ ตรวจสอบโครงสร้างก่อนสวยงามเหมือนเดิมนะครับ สวยงามเหมือนเดิม สติกเกอร์ลมยางไม่มีรอยแกะนะครับ โครงสร้างนิดนึงสิดูโครงสร้าง โอ้โห mark ชัดเจนนะครับ รอย arc ต่างๆ ชัดเจนมากนะครับ ครบครบเลยนะครับ แล้วก็นี่แก้มสวยนะครับนะดูภายในหน่อย นี่หน้าจอแบบนี้นะมาอ่าเดี๋ยวเข้า เกียร์ อาร์ ให้ดู นี่ มาพร้อมกล้องถอยด้วยนะ เห็นไหมแล้วก็ได้เซ็นเซอร์ด้วย Air Auto นะ กดเลยเนี่ย Air Auto แบบเนี้ยกดมับ เห็นไหมเป็นออโต้เลยเนี่ยไอตัวหมุนซ้ายนี่คือปรับในส่วนของอุณหภูมิ ถ้าเราปรับกดตรงนี้ขึ้นเขียวเนี่ย ปรับในเรื่องของทิศทางลมนี่ส่วนถ้าเป็นเขียวตัวนี้ปรับแรงลมของพัดลมอ่าเห็นไหมนี่แต่เรากดออโต้ได้เลยนี่ที่เสียบกล้องหน้ากล้องหน้านะครับนี่เป็นสีดำเงานะเป็น Piano Black ดูหรูหรา มีที่เท้าแขนด้วย ที่เท้าแขนก็ไม่มีอะไรนะครับสำเนารถกันนิดนึง สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับอาคาเนแคปิตอลเหมือนเดิมระดับสองชื่อลูกค้าเลยนะครับ ถ้าซื้อสด ภาษีตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ในนามนิติบุคคลนะ ถ้าบุคคลธรรมดาก็ถูกลงมาอีกนะโอ้สวยงามไฟเฟยอะไรสวยๆเลยอ่าอันนี้ฝั่งคนนั่งพลาสติกยังไม่แกะเลยนะ สวยอ่ามีกระจกกระจกกระจกนะครับ ฝั่งคนนั่ง ฝั่งคนนั่งไม่มีกระจกนะ ฝั่งคนนั่งไม่มีกระจกนะมา สวยครับผมไปกันต่อนะครับ มาดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็เบาะหนังสวยมากเนี่ย เนี่ยเบาะหลังสวยมากขออนุญาตดู รอยคีบของหุ่นยนต์หน่อยนี่รอยคีบหุ่นยนต์เห็นไหม เห็นไหมนี่นี่รอยคีบหุ่นยนต์นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้สีนะจุ่มลงมาละ ตรงนี้คือรอยคีบเนี่ยพอคีบไปปุ๊บนะสีมันเลยไม่ติด นะไล่มาโอ้โหยาแนวสวยนะครับสวยงาม นะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งซ้ายต้องมีนะ ต้องมี มาดูด้านท้ายนะมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังแล้วก็อันนี้เป็นกล้อง กล้องอันนี้จากโรงงานนะครับ นี่นะ อ่ะดูฝาท้ายสวยมาก เนี่ยไม่เงาเลยเห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมฝาก็ยังไม่เงาเลย อันเนี้ยสีนอกอันนี้คือฝาเห็นไหม หัวน็อตสวยมากเห็นไหมไล่มา เหมือนกันนะครับไล่รางน้ำฝนอ่ะร่องรางน้ำฝนเห็นไหม รอยอาร์คก็จะมีเนี่ยมีเห็นไหมนี่ก็มีมี สวยอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีเหมือนกันเนี่ยรอยอาร์คต่างๆเม็ดอาร์คเม็ดสปอต มีเนี่ยดู นี่นี่คือเดิมๆแบบนี้นะมามาดูร่อง ยางอะไหล่นิดนึงช่องยางอะไหล่เห็นไหม เห็นไหม สีภายนอกจะเป็นสีขาวสีดำสีเทาสีแดงร่องล้ออะไหล่ช่องล้ออะไหล่ต้องเป็นสี เงินแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะนี่ยาแนวจากโรงงานชัดเจนนะครับเดิมๆแบบนี้ นี่คือเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวแซมให้ดูเพื่อนๆดูตรงนี้นึงอันนี้คือจากโรงงานนะครับ นี่แบบนี้ด้านซ้ายแบบนี้ด้านขวา ต้องเป็นแบบนี้ นี่ด้านขวาต้องเป็นแบบนี้นะครับจะมีแผ่นอย่างเงี้ยต้องมีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันนึงเป็นเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อืม อืมมา ดูที่คีบหุ่นยนต์ดีกว่านี่เห็นไหมเห็นไหม ช่องคีบหุ่นยนต์เห็นไหมนี่ เนี่ยรอยอาร์คอะไรสวยงามนะ เนี่ยมันไล่ขึ้นมาเลยเห็นไหมรอยอาร์ค ถ้าเราดึงก็เจอ อ่ะ อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวแซมดึงให้ดูเนี่ยดึงก็เจออีกเห็นไหม ดึงก็เจอนะครับ อืม <coughs> มา แก้มสวยงามนะมาดึงต่อ อึ๊บ โอ้โหตึงเลยนี่นี่นี่สวยนะเห็นไหม สวยๆเลย ซอกประตูสวยงามสวยงามแผ่นเพจจุลายสองศูนย์ชัดเจนนะครับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับ ย้ำเป็นรอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แผ่นเพจตัวนี้ ถ้าล้างรถเองหรือไป car care อย่าเอานิ้วเอาเล็บไปแกะออกเด็ดขาดนะครับมันก็คือบัตรประชาชนของรถนี่แหละถ้ามันไม่มีหรือหายไป เวลาเราขายซื้อขายครั้งต่อไปราคาตกไปประมาณครึ่งแสนอย่างต่ำนะครับอย่างต่ำๆนะย้ำเลยนะครับรอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับเนี่ยไล่มา สวยนะ อืม นี่ สวยงาม คอนโซล มีตรงนี้ด้วย สีออกทองแดงนะ ผ่านนะครับคันนี้ผ่าน มาต่อมาคันที่สองนะครับผม นี่ สองหนึ่งหกเก้านะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันกิโลเมตรนะ คันนี้สวยงามเหมือนกันดูฝากระโปรงสวย นี่สติกเกอร์นะคมๆสติกเกอร์ใส เนี่ยแล้วก็ยาแนวอะจิกๆไปเลยมองไม่ชัดนี่น่าจะชัดกว่า นะ หัวน็อตเป็นไงสวยนะ ซอก หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล เหมือนกันเห็นไหม รอยอาร์คเหมือนกับ คันแรกเลยเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะนี่เหมือนกันเป๊ะ นี่ เหมือนกันเด๊ะๆนะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ สติกเกอร์มกหนึ่ง อาร์ แก้ม ฝาแท้โตโยต้าต้องมีคำว่าโตโยต้านะครับนี่ต้องมีนะเน้นย้ำหัวน็อตเป็นไงสวย นี่ หนึ่ง อาร์ มกเหมือนกันเนี่ย นี่คือจากโรงงานแบบนี้นะครับ สวยๆเลย นะครับ มา นี่อันนี้เป็นแบบไม่ได้เปิดไฟหน้านะก็จะเป็น daytime แบบนี้แหละ พอเปิดไฟหน้าปุ๊บ daytime นี้หายไปมาไม่เชื่อดู ปุ๊บ เห็นไหม daytime จะดับละ นี่ตัดหมอกนะครับดับไปละแล้วมันจะมีเหมือนเส้นเนี้ยก็สวยดี เนาะ คันนี้รู้สึกจะยางปียี่สิบสามนะ อ่าใช่ด้วยยางปียี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม มาดูภายในคันนี้นิดนึง <coughs> เบาะหนังเหมือนกันล็อตเดียวกันแต่เบาะ คันนี้อาจจะ เนี่ยพลาสติกมันอาจจะกรอบๆหน่อยนะกุญแจครบเหมือนกัน เลขไมล์คันนี้นะแสนสี่หมื่นห้าพันกิโลเมตรนะครับคันนี้นะแสนสี่หมื่นห้าพัน อ่าอันนี้ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่แกะนะครับผมอันนี้ยังไม่แกะนะ อันนี้ก็ต้องเข้าศูนย์แล้วล่ะ เนี่ย มันวิ่งเกินมาแล้ว ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โลนะลูกค้าซื้อไปต้องเข้าศูนย์เลยนะครับต้องเข้าศูนย์ละมา ขออนุญาตสำรวจโครงสร้างนิดนึง อึ๊บมา โอ้ ว้าวเลยนะสวยแก้มเกิมเลย เนี่ยสวยงามนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆด้านในแซมผ่านนะครับเพราะเพราะมันเป็นเหมือนกันเนี่ยแผงข้างมันก็หน้าตาเหมือนกันเราจะมาดูเครื่องโครงสร้างกันก็แล้วกันซอกอะไรต่างๆสวยงามนะเนี่ยสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะเช่นกันเนี่ยเกลียวหัวน็อตสวย มาต่อ ด้านหลังดูตัวคีบหุ่นยนต์ เจอไหมอ่ะ เจอนี่นี่เห็นไหม ตรงนิ้วแซมนิ้วชี้เห็นไหมเนี่ยรอยคีบ เนี่ย รอยคีบเห็นไหม สีจุ่ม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 ปุ๊บ คีบเห็นไหมแหว่งไปเลยนี่คือเดิมๆนะครับ เดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะ ด้านท้ายก็หน้าตาเหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะ ฝาท้าย เป็นเหมือนกัน นะนี่หัวน็อตนะสวยงาม แนวจิกไปเลย ให้เห็นเล็บแซมเลยนี่นะ ร่องรางน้ำฝนนี่แบบนี้นะสวยงามนะครับ ไล่มาเหมือนกันนี่นะครับ นี่นี่นะนี่คือเดิมๆเล็บจิกไปเลย นี่ เนี่ยหัวน็อตสวยนะ อ่ะดูโครงสร้างเห็นไหมนี่ก็ไม่เงา เห็นไหมไม่เงานะครับ มาดูหลุม ยางอะไหล่สีเหมือนกันเป๊ะเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะๆนะนี่ สีครีมนมสีชานมก็น่าจะเป็นครีมนมมากกว่าแล้วก็ดู สะโพกหลัง แบบนี้เห็นไหมนี่เดิมๆ ส่วนด้านขวาที่เพื่อนๆถามแซมกันเข้ามาว่าทำไมเป็นแบบนี้จากมีอะไรหรือเปล่านี่เห็นไหมเป็นเหมือนกัน เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเดิมๆคือแบบนี้นะ อ่ะ อ่ะดูช่องคีบ หุ่นยนต์ดีกว่านี่มีเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยไล่มาเลย นี่ มีเหมือนกันนะ อ่ะ อืม อืมดู เนี่ยสวยงามนะ อืม นะ ซอกประตูฝั่งคนนั่งสวยงามนะครับสวยงามแผ่นเพจนะจุลายยี่สิบเหมือนกันนะครับอย่าไปดึงออกนะเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ นี่สวยไหมเห็นไหม อ่ะดึงหน่อย อึ๊บอ่ะ สวยๆ เดิมนะครับ เดิมทั้งสองคัน ชอบคันไหนถูกใจคันไหน จัดด้านคันนั้นนะครับผม มาเดี๋ยวแจ้งราคากันอีกครั้งหนึ่งนะท้ายคลิปแล้วนะครับ สำหรับล็อตนี้นะเป็นโตโยต้า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับปี สองพันยี่สิบ มีมาแนะนำสองคันนะครับกับสองเรทราคา ทะเบียน สองหนึ่งสองห้า เลขไมล์แสนสองหมื่นสามพัน ราคา สามแสน สามหมื่น บาทนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีงบ งบจำกัดนิดนึง ก็ดูเป็นคันนี้แทนก็ได้ถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ ทะเบียน สองหนึ่งหกเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะ กับราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ซื้อเงินสด ไม่บวก VAT นะครับ ไม่บวก VAT นะครับ ซื้อเงินสดไม่บวก VAT นะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้นะ สำหรับ Vios นะ ยังว่างอยู่นะตอนนี้นะครับผม โอเคนะไปแล้วนะคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ